กระตุ้นปอดมันเออร้องแล้วโอ้ตัวใหญ่นะ แต่ไม่ใหญ่มาก เออกระตุ้นปอดมันเลยเช็ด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 แต่แต่ปอดมันนั่นเลยก็ไว้มั้ง ล้วงล้วงเออล้วงเดี๋ยวมันหมัก แต่มันหายใจได้แล้วใช่ไหมนี่
อืม
เออเช็ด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 เรื่อยๆเลย ไม่ทำอะไรปุ้ยช่วยช่วย มันตกใจเราใช่ไหมนี่
โอ้โหดูเหรอ
เออผ่านนั้นเนี่ยโล ได้ตัวเมียนะครับ <laughs> โอ้กิ่งกามาเลยหลานเลย เดี๋ยวปุ้ยอยู่บ้านมันนี่
เออ ไม่ต้องตัดหญ้าไหมมัน
เออปุ้ยแข็ง
ล้างมือก่อนเด้อเมื่อไป
ฮะ เออไปล้างเนี่ยเร็วๆเธอเดี๋ยว ไอ้ ยาอะไรพวกนี้ค่อยฉีดมันใช้นะ
เออเนี่ยตั้งไว้แล้วนี่เข็มเลย
แล้วไอ้เนี่ยไอ้ นมมันเดี๋ยวจะ
ทำเดี๋ยวล้างมือก่อน
ได้ตัวเมียนะครับ นี่
แหมมันได้เกี้ยวมันรู้กันนี่นะ
บายฮิตนะ นอนนิ่งแล้วก็เจ็ดนะมันนะ
อืม กระตุ้นการทำงานเขาหัวใจ อะไร
เหมือนกับปั๊มหนวดมันแน่ นี่ครับมัน
เออดึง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 
เออดู
อ่า
ไอ้วัวตัวนี้วัวสาวนะครับจับมัด มัดคอมัดขานะครับเพราะมันลูกมันไปโดนนมมันแล้วมันเจ็บมันเตะลูก
มันเตะลูกเวลากินน้ำหมูนั่นว่า
เตะลูกเวลากินนมนะครับวัวตัวนี้มันเป็นวัวสาวครับก็เลยจับมัดขาแล้วก็ จับนมยัด ยัดปากลูกเลยครับ ให้ลูกมันกินโดยตรงเลย ก็น้ำนมออกอะไรก็ออกดีนะครับแต่ว่าเราต้อง safety ตัวเองด้วยนะครับ จับเนี่ยครับจับยัดเลยครับจับป้อน เนี่ยให้เราจับบ้างเลยดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มือเราเขอะแล้วเด้อ
ให้เรา เดี๋ยวก็ได้ทำวัวยัง เดี๋ยวมายากไหมนี่
มัดขาให้ดีนี่
นี่ครับจับมัดขาดีนะครับนี่
มาให้พ้นคอนี่ อย่านั่นอีก
นี่มัดขานี่นี่
มานี่
แปะแปะไว้กับเนี่ยข้อนะครับผูกไว้แล้วก็
กินนี่ อาย
พอมันได้ นี่ครับ
กระทุ้งมากระทุ้งกระทุ้งให้นมออก
ถ้านมไม่ออกก็กระทุ้งกระทุ้ง
รีดรีดรีดมันรีดนมมัน
เหมือนกับเหมือนกับเวลาเขารีดวัวนมวัวนมวัวนมครับ
เหมือนเรารีดนมวัว
มันก็ พอมันได้กินแล้วทีหลังมันหาเต้านมแม่มันเป็นครับทีนี้พอทีนี้มันก็กินเองได้ เห็นไหมครับจับยัดเข้าปาก มันมันเพิ่งเกิดนะครับมันยังหาเต้านมไม่เก่ง นี่ตัวนี้มันนมมันคัดมันก็ตึงสักหน่อยครับ
อืม